นั่นแหละครับ
โอเคค่ะ นอกจากที่เราได้พูดคุยทางท่านผู้บริหารท่านสมาชิกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูแนวกันไฟค่ะ ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ ได้ชี้เห็นในเรื่องของการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันแล้วว่ามีความสำคัญมากตั้งแต่ในพื้นที่หรือจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวตามเส้นทางค่ะ เดินไปเรื่อยๆ
ครับ
เราก็จะพบแนวกันไฟที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลร่วมกับประชาชนในพื้นที่ทำไว้นะคะขออนุญาตค่ะอยากให้ท่านเล่าเรื่องแนวกันไฟในพื้นที่ค่ะ
ครับ ครับ คือ ครับคือเส้นทางที่ท่านเดินเนี่ยคือเส้นหนึ่งที่เราทำแนวกันไฟ
ค่ะ
นะครับเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ นะครับแล้วก็ เป็นจุดเสี่ยงเพราะว่าถ้าเกิดไฟไหม้ปุ๊บเนี่ยมันมี จุดแต่ละจุดเนี่ยจะบอก เกี่ยวกับฐาน ให้ความรู้กับเด็กนักเรียนที่เข้ามา ศึกษาเส้นทางศึกษาธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนหรือนักศึกษาหรือท่านใดก็ได้ที่จะเข้ามาศึกษาเส้นทางธรรมชาติทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยเขาทำเทรลแล้วก็ทำป้ายไว้เดี๋ยวท่านก็จะเห็น
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ด้านหน้าจะมีป้ายบอกว่าต้นไม้ชนิดนี้เป็นต้นไม้อะไรวงอะไรมีคุณประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
สรรพคุณยังไงนะครับชื่อทางวิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะก็ได้เรียนรู้ทั้งในเรื่องของการอนุรักษ์ป่าได้รู้จักป่าแล้วก็เรื่องของการป้องกันไฟป่าด้วยค่ะ
ครับ ครับนี่อย่างเช่นดูนะ เนี่ยครับนี่คือ เขาเรียกว่ากฐินพิมาน
สิ่งที่มา
นะครับเนี่ย กฐินพิมานนะครับในสรรพคุณราก ลดฝาดเฟื่อนแก้พิษสัตว์กัดต่อยแก้พิษงู อย่างเช่นแบบนี้นะครับก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็จะทำประมาณถ้า ปกติแล้ว2 เมตร
2 เมตรหมายถึงว่าเราวิเคราะห์แล้วว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่เสี่ยงเกิดไฟ
ครับ ครับ
นะคะเราก็จะทำมีเป็นช่วงๆยาวประมาณ2 เมตร2 เมตร
ครับ
ค่ะ
คือระยะกว้างฮะ
ระยะกว้าง
ครับระยะกว้าง
ส่วนความยาวนี้แล้วแต่เราดูว่าตรงเสี่ยงขนาดไหน
แล้วแต่ ครับความเสี่ยงขนาดไหน
ค่ะ
และพื้นที่ ที่ต้องทำก็เราก็ต้องดูด้วยว่าไม่ใช่ที่ลาดชันเราก็ไปทำนะฮะบางทีมันก็กันอันตราย
ค่ะ อันตราย
หนึ่งอันตรายแล้วก็พอเวลาไฟไหม้ปุ๊บมันกันไม่ได้มันกลิ้งลงมา
ค่ะ
เนี่ย
มันก็ข้าม
อย่างเงี้ยอย่างที่เราเดินอยู่เนี่ยอันนี้เราจะต้องใช้เป็นเครื่องพ่น
ครับ ใช่ครับ
นะครับเครื่องพ่นเพื่อให้ใบไม้มันแหวกออกจากกัน
เป็นเครื่องพ่น ให้ใบไม้มัน
ก็คือ
ให้มันเตียนนะครับ คือไม่ให้ไฟมันลามเข้ามาได้
กวาดไม่ได้
อ๋อค่ะปรับพื้นที่ก่อนที่จะทำแนว
ก็คือต้องพ่นให้แบบวันอย่าง
ครับ
ค่ะ
พอเริ่มธันวาเนี่ยพอฝนทิ้งช่วงเนี่ยเราจะเริ่มรู้แล้วเราจะเริ่มคุยกันทั้ง7หมู่บ้านว่า
ค่ะ ค่ะ
เราจะส่งสัญญาณว่าเฮ้ยเราต้องรีบทำแล้วนะ
ค่ะ
ก็คือทำหนึ่งเนี่ยเราจะใช้ไม้กวาดร่วมกับ เครื่องพ่น
เครื่องเป่าลม
ค่ะ
เครื่องบรมพ่นเพื่อให้ใบไม้เนี่ยมันกระจายออกจากกัน
ค่ะ
ถามว่าเหตุผลที่เราต้องทำเพราะอะไรคือหนึ่งถ้าเราไม่ทำเนี่ยเราไฟไหม้เป็นผืนป่าเนี่ยเราไม่อยู่
ค่ะ
ถ้าเราทำแนวกันไฟทุกเราไหม้ซีกนี้ซีกนี้ไหม้ไม่ถึงเรายังดับได้ง่าย
ก็เราก็ลดความเสียหาย
คือ
ใช่ครับ
ลง
เรากันได้ในพื้นที่ส่วนหนึ่ง
ในระดับหนึ่ง
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งอาจจะต้องเสียแต่อีกส่วนหนึ่งต้องเก็บรักษาไว้ครับ
ค่ะแต่ก็ลดความรุนแรงของปัญหาได้
ครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าบาง
คือหลักๆเนี่ยเราจะเน้นว่าหนึ่งห้ามเข้าไปไหม้ในเขตพื้นที่ที่อยู่อาศัยของชาวบ้านอันนี้คือปัจจัยหลักที่ท่านนายก
ค่ะ
คือเราจะยอมไม่ได้เลยเพราะว่ายังไงเราก็ต้องสู้เพราะว่าถ้าไม่งั้นลามเข้าไปไหม้ในเขตชุมชนเนี่ยอันนี้เราเอาไม่อยู่แน่ปัญหามันจะตามมาเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประเด็นที่สองคือหนึ่งห้ามเข้าในพื้นที่การเกษตร
ค่ะ
ของชาวบ้าน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้กันแล้วว่า หนึ่ง ถ้า ถึงช่วงที่ฝนทิ้งช่วงเนี่ย
ค่ะ
เราจะต้อง มองว่าอันไหนสำคัญที่สุดหนึ่ง
ค่ะ
พื้นที่เขตชุมชนเนี่ยเราต้องรีบทำละ
ค่ะ
คือมีไฟมันจะไม่ต้องเข้าไปไหม้เรือนไหม้บ้านเรือนประชาชน
ค่ะ ค่ะ
กับสองตรงไหนที่เป็นพื้นที่การเกษตรของ ชาวบ้าน
ค่ะ
เราต้องรีบทำแนวกันไฟก่อน
ค่ะ
แล้วก็จะมีชุดทีมเฝ้าระวังนะครับ อย่างท่านเลิศพิสิทธิ์เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในทีมเฝ้าระวังของหมู่ที่2ตำบลตะนาวศรี
หมู่ที่สอง
ค่ะ
กับภาคีเครือข่าย7 หมู่บ้าน
พร้อม พร้อมทั้งประสานภาคีเครือข่าย
ค่ะ
ทีมเฝ้าระวังนี่จะมีทั้งตำบลครับเพราะว่าแต่ละ
ครับ
อ๋อ
ชุมชนเนี่ยเขาจะ
มัน
จัด
ก็คือ
ทีมเฝ้าระวังอยู่
แปลว่าทั้ง7หมู่ก็จะมีอาสาสมัครทั้ง7 หมู่
ครับ ครับมีอาสาสมัคร
ภาคีเครือข่าย
ค่ะ
ทุกหมู่บ้านนะครับ
ค่ะ
เพื่อดูแลไฟป่า
คืออย่างเช่นที่เมื่อยังไม่นานเนี่ยบ้านเราก็เกิดไฟช่วงหน้าแล้งเนี่ย
ค่ะ
ทางพวกเราเองในพื้นที่ แล้วของหมู่สองมัน 9,000 กว่าไร่เนี่ยเราจะดูจะสำรวจทุกวันทุกวันเป็นไปไม่ได้ทีนี้ภาคีเครือข่ายขับรถลงมาปุ๊บเอ้ยแต่ว่าอบต.ตอนนี้นะไฟไหม้ที่พื้นที่ท่านแล้วนั่นคือภาคีเครือข่าย
ค่ะ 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 ค่ะอ๋อ
คือเขาแจ้งมาปุ๊บ เขาแจ้งเรามาปุ๊บเราก็ คุยกันในระดับหมู่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเตรียมความพร้อม
ค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับการควบคุมไฟป่าเนี่ย
ค่ะ
เราออกปฏิบัติหน้าที่ทันทีเลย
ค่ะแต่
พร้อมทั้งภาคีเครือข่ายอันไหนถ้ามันเยอะแล้วก็เขาก็ไปช่วยกัน
ค่ะ
ช่วยกันร่วมกัน
ค่ะ
ร่วมกันฮะ
ทั้งหมู่บ้าน
ทั้ง7หมู่ก็แบบระบบนี้แบบเรียวเหมือนกันหมด
เหมือน
ครับ
เลยเหมือนกันหมดเลย
กันหมดเลยครับทั้งตำบล
ครับ
ค่ะ โอเค
คือเราจะบูรณาการร่วมกัน
ค่ะ
คือถ้าเกิดมีไฟตรงไหนเราก็ คือในตำบลเนี่ย จะร่วมกัน ร่วมกันช่วยกันไปดับไฟ
ค่ะ
ครับ
แปลว่านอกจากในหมู่ของตัวเองแล้วอย่างเช่นของท่านเลิศพิสิทธิ์ในหมู่2 แปลว่าสมมติสถานการณ์หมู่2ไม่ดีหมู่3หมู่4ใกล้เคียงก็จะ
ครับ
ก็ใกล้เคียงก็มา
มาช่วยกันด้วย
ช่วยกัน
ช่วยกันครับเรา
มา
ช่วยกันฮะ
จะระดมกำลังคนมาช่วยกันครับ
แปลว่าท่านมีระบบการสื่อสารที่ดี
ครับ
ครับ
ใช่ไหมคะเอาขออนุญาตปกติก็คืออันนี้ก็คือใช้โทรตามปกติเขารู้ข่าวเขาส่งข่าวกันเองอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
คือของเรามันจะมีภาคีเครือข่าย
โทรแจ้ง
ค่ะ
หนึ่งเรามีการอบรม
ค่ะ ค่ะ
มีการอบรมจากเจ้าหน้าที่ไฟป่านะครับแล้วก็มี
ค่ะ
พอ เขาก็อบรมว่าให้ความรู้แก่พวกเรา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ให้ความรู้
ค่ะสร้างเครือข่าย
สร้างเครือข่าย
ค่ะ
ทีนี้พอเวลาเรามีเหตุการณ์อะไรต่างๆเราสามารถที่จะเข้าไป ดำเนินการแล้วก็ควบคุมได้อย่างทันท่วงที
ค่ะ
ครับนี่คือประสิทธิภาพที่เราได้ ทำงานร่วมกันแบบภาคีเครือข่ายครับ
ค่ะ ค่ะที่ทำเป็นเหตุผลให้วันนี้ต้องมารบกวนค่ะต้องรบกวนให้ท่านเป็นต้นแบบนะคะเพราะว่าท่าน
ครับ
ครับยินดีครับ
มีระบบ ค่ะเป็นมีระบบในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายนะคะ
ครับ
ครับ
โอเค
โอ
การแค่นี้ก่อน
เค